ทุกคนว่านางตุยยัง ฟ้าก็เลยเออลองมาปั๊มดูเผื่อจะช่วยนางได้ ดูจากท้องนางคือนางน่าจะท้องใหญ่เป็นคุณแม่คุณมัมก็น่าจะมีหลายชีวิตอยู่ในท้องนางสงสาร
ทุกชีวิตมีค่าต่อให้เป็นแมลงก็ตามกับนาทีชีวิต เมื่อสาวรายหนึ่งบังเอิญไปเจอกับจิ้งหรีดนอนหงายท้องแน่นิ่ง จึงตัดสินใจปั๊มหัวใจเพื่อกู้ชีวิต งานนี้จะรอดไหมไปติดตามชมกันค่ะ
ทุกคนว่านางตุยยัง ฟ้าไปเห็นนางอยู่ที่ห้องน้ำก็คือไม่ได้จมน้ำไม่ได้อะไรนะ นอนอยู่กับพื้นค่ะแล้วนอนหงายท้องฉ่ำ
นางน่าจะท้องนะ
ตอนแรกฟ้านึกว่านางพลิกตัวไม่ได้นางก็เลยนอนแล้วก็หลับไป ฟ้าก็เลยจับนางพลิกขึ้นมา นางก็อยู่ซื่อๆบ่ติงคิงบ่หยัง ฟ้าก็เลยคิดว่าเออหรือว่านางจะแอะวะ ก็เลยแบบเพราะปกติสัญชาตญาณของสัตว์อะเนาะถ้ามีคนมาจับอะไรเงี้ยนางก็น่าจะแบบตกใจนางน่าจะตื่นตัวหน่อยแต่อันนี้นางนิ่งฉ่ำเลยฟ้าก็เลยเออลองมาปั๊มดูเผื่อจะช่วยนางได้คือรอบก่อนอ่ะมันเป็นมันมีเคสจมน้ำเป็นเคสน้องตั๊กแตนตัวยาวๆเขียวๆนางจมน้ำเอออันนั้นก็ลองปั๊มแต่ก็เออก็ได้แต่อันนี้ก็คือเป็นเคสอะไรอ่ะเป็นคนละเคสกันคือนางนอนแอะไปหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่านางแอะไปนานหรือยังก็ลองมาปั๊มปั๊มดูเพราะว่าดูจากท้องนางคือนางน่าจะท้องใหญ่เป็นแบบ ท้องแก่เป็นคุณแม่คุณมัมอะไรประมาณเนี้ยก็น่าจะมีหลายชีวิตอยู่ในท้องนางสงสารอ่ะมาปั๊มมาปั๊ม ปั๊มไปสิบกว่านาทีแก ดูให้ดีค่ะ อะ นางตีงและ นางกระตุกกระดิกกันนิดนึงฉันแบบฉันเห็นแล้วว้าว มันเหมือนก้าวแรกของลูกแต่ฉันยังไม่เคยเป็นลูกนะแต่มันตื่นเต้นมันแบบ เฮ้ย นางรอดอะแกแล้วแบบนางเริ่มแบบติงติงหลังจากที่นางติงคิงแล้วฉันจะไม่ปั๊มนางต่อนะฉันจะรอให้แบบเหมือนนาง ได้รู้สึกตัวว่าอ้าว ฉันเป็นหยางฉันอาให้นางแบบว่าทำความรู้จักตัวเองใหม่ก่อนให้นางฟื้นฟูตัวเองตอนนี้คือตีจะตื่นเต้นสุดอะไรสุด ก็เลยเออลองจับนางขึ้นมาหลังจากที่เราปั๊มเสร็จเราก็จับนางขึ้นมาพลิกตัวให้นางแบบว่า ให้นางกลับสู่สภาพของนางก่อน หลังจากคืนชีพนางแล้วก็จะให้นางฟื้นตัวหรือว่าเดินก่อนเพราะว่าจะได้สบายใจว่าเออรอดจริงอะไรเงี้ยให้นางแบบดูแข็งแรงขึ้นนิดนึง
แล้วแกดูดิท้องนางอ่ะน่าจะหนัก จริงๆอ่ะฉันจะนอนแล้วนะแต่ว่าฉันปวดฉี่ถ้าฉันไม่ปวดฉี่ตอนนั้นฉันก็คงไม่ไปเจอนางอ่ะฉันแบบ ดีใจอ่ะเห็นนางกระดิกไหม นางกระดิกตัวตรงหัว คือในมือรู้สึกได้อยู่ว่ามันเหมือนมันสั่นๆนิดนึงอ่ะ นางกำลังพยายามแบบพยุงตัวขึ้นมา ยังไม่อยากตื่นเต้นเลย แต่ว่ามันดึกแล้วตอนเนี้ยคือพรุ่งนี้ฉันจะไปวัด ฉันจะ ให้นางฟื้นตัวอยู่แถวนี้แหละ ไปหาย่ามาให้นาง อันนี้ประมาณตีห้า เออนางก็เริ่มเดินเริ่มอะไรแล้วแต่ว่าขานางก็คือชี้ปังหงังเพราะว่า นางเจ็บขาไม่ใช่อะไร ก็เลยว่าเออรอให้นางแบบดีขึ้นกว่านี้นิดนึง แต่ก็ไม่อยากให้ยานางอยู่ห้องนานหรอกเพราะว่าแบบ ห้องมันก็ไม่ใช่แบบพื้นที่ที่นางควรอยู่เลยอย่างเงี้ยก็เลยเออหลังจากให้นางฟื้นฟูเสร็จก็พานางไปปล่อยจ้าให้นางกลับสู่โลกของนางหวังว่าเราจะไม่เจอกันอีกบ๊ายบายฉันตั้งชื่อด้วยนะชื่อว่ายาหม่อง
สุดท้ายก็รอดมาได้แบบหวุดหวิดทั้งแม่จิ้งหรีดและไข่ในท้อง ทำเอาเจ้าของ ติ๊กต็อก สุดดีใจ ด้านชาวเน็ตเห็นแล้วสุดเอ็นดูน่ารักไม่ไหว บางก็เข้ามาแซวว่าถ้าไม่ฟื้นขึ้นมาก็เตรียมตัวเจอกระทะได้เลย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ